เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แล้วก็หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด ไป หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด ถอย หนึ่ง เดิน สอง สาม สี่ ห้า หก โค้ง เจ็ด เงย แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับผม ลง สอง สาม สี่ ห้า หก ค้าง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กระโดด แปด แล้วก็บิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม